ไหน ใครจะพูดก่อน
หนู
พูดมาครับ
เวลาหนูเรียนหนูวินาคินก็เอาดินสอมาตีหลังหนู
จริงไหม
จริงแต่หนูตีนิดเดียว
แล้วหนูไปทำน้องทำไม
ตีไม่ค่อยเจ็บ
นั่นแหละแม่ถามหนูไปทำน้องทำไม
ก็มือมันไปโดน
มือมันไปโดนแล้วขอโทษน้องไหม ขอโทษไหมครับ ทำไมไม่ขอโทษน้อง น้องบอกไม่ขอโทษ หืม แล้วจมูกไปโดนอะไรมาภูมิน จมูกหนูน่ะไปโดนอะไรมา แดงๆน่ะ ตรงนี้ไปโดนอะไรมาครับ
ไม่รู้
วันนี้ไปเรียนพิเศษคุณครูไลน์มาบอกแม่ บอกว่าพี่ทำน้องก่อน จริงไหมครับ แล้วหนูไปทำทำไมครับ
แค่เล่น
เล่นกัน แล้วน้องร้องไหม ร้อง แล้วยังไงอีก
แล้ววินัยคิน ก็มากินน้ำหนูอีก
ไม่ไอ้แก้วนะมันของหนูแล้วภูมินอ่ะก็ของภูมินอ่ะขอเป็นสีเขียวของหนูเป็นสีใส
แล้วสรุปแก้วใคร
แก้วหนูแต่ภูมินไปกิน
แก้วพี่นาคินเหรอ
หนูกินก่อน
ของพี่กินก่อน
แล้วแก้วหนูสีอะไรครับ หลอดอ่ะ
ไม่มีหลอด แต่ไอ้ที่มันรองอ่ะไม่ให้โต๊ะเปียกอ่ะสีเขียวของภูมินอ่ะของหนูสีขาว
แล้วยังไงอีก สรุปวันนี้ใครผิด ใครผิด พี่นาคินผิด จริงไหมครับ แม่เคยบอกกี่ครั้งแล้ว เป็นพี่น้องกันอย่าทะเลาะกัน หนูก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไปเรียนพิเศษ แทนที่จะรักกัน แทนที่จะสามัคคีกัน ไม่เลย ทะเลาะกัน พี่นาคินก็รู้อยู่ว่าน้องอ่ะ เขาไม่ชอบยุ่งให้ใครไปยุ่งของของเขา แต่หนูก็ยังไปยุ่ง ทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้ครับ
แค่ของเล่นเอง
ขอเล่นแล้วน้องให้ไหม น้องให้ไหม ไม่ให้ แล้วหนูก็ยังจะเอาของน้อง
แล้วก็ไปเล่นด้วยขนาดหนูไม่ให้เจอกูเตอร์เล่นแล้วก็ยังไปเล่นอีก
เอายังไงดีกับพี่นาคิน ควรทำยังไงครับ เมื่อผิดแล้วควรทำยังไง
ขนาดภูมินยังหนูเดินเข้ามายังตีหนูเลย
แล้วไปตีพี่ทำไม
เนาะ พี่นายก็พี่นายคินนี่หนูอ่ะ
นี่คืออะไร นี่หนูคืออะไร พี่นาคินทำอะไรหนู ทำอะไรครับ
พี่นาคิน
ทำอะไร
หนูผิดเอง
หนูผิดเอง
แต่โรงเรียนแต่หนูไม่บิด
หนู ไม่วันนี้ใครผิด ตอนอยู่ที่โรงเรียนเรียนพิเศษพี่นาคินผิดถูกไหม แต่พอมาอยู่บ้านน้องภูมินผิดถูกไหมพอน้องภูมินไปตีพี่นาคินถูกไหมครับ
ดีแล้วก็ไม่มีเหตุผลด้วย
ตีแล้วไม่มีเหตุผลด้วยสรุปแล้วผิดทั้งคู่เพราะว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนพี่นาคินทะเลาะกับหนูตีหนูถูกไหมพอกลับมาถึงบ้านหนูตีพี่นาคินถูกไหม ขอโทษกันกอดกัน
พี่นาคินหนูขอโทษครับ
พี่นาคินขอโทษน้องไม่ต้องยกมือไหว้ลูก
ภูมินพี่ขอโทษ
มองหน้าน้องแล้วพี่ภูมินพี่ขอโทษครับ
ภูมินพี่ขอโทษครับ
มองหน้าน้องด้วย
ภูมินพี่ขอโทษครับ
ให้อภัยกันไหม พี่นาคินให้อภัยน้องไหม กอดกันให้แม่ดู กอดกันให้แม่ดู บ่นอะไรครับ พี่นาคินบ่นอะไร ไม่สำนึกผิดเหรอ สำนึกผิดไหม แล้วบ่นทำไมครับ ทำผิดก็ต้องขอโทษ ทะเลาะกันทีไรพ่อแม่ก็ต้องเดือดร้อนทุกที เดือดร้อนอะไรรู้ไหม รู้ไหมครับ พ่อแม่ก็เครียดทำไมลูกถึงไม่รักกันทำไมลูกถึงไม่สามัคคีกัน ทำงานอยู่ก็ต้องรีบกลับบ้านเพราะลูกทะเลาะกัน แทนที่พ่อแม่จะทำงานแบบสบายใจ สอนไม่เคยจำเลย เคยสัญญากับแม่แล้วใช่ไหมถ้าทะเลาะกันแม่จะไม่ให้เล่นโทรศัพท์จำได้ไหม จำได้ไหม แล้วทะเลาะกันไหม ทะเลาะกันไหม ทะเลาะกันไหมวันนี้ ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์เลยยิงยาวเลยเพราะเราตกลงกันแล้ว ถ้าหนูเป็นแบบนี้แม่ไม่ให้เล่น งดเล่นโทรศัพท์เลย
แม่นกครับหนูขอโทษครับ
แม่น้องหนูขอโทษครับ อาจารย์หนูขอโทษครับ
ครับโอเคมาหอมแก้มหอมแก้ม พูดให้กินหอมแก้มดิ หอมพร้อมกันดูลูกหอมพร้อมกันอันหนึ่งสอง